สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Memory Dream Fun นะครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำการ์ตูนเรื่องใหม่กันนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำการ์ตูนที่ชื่อว่า Terra Formars นะครับ ก็บอกกันเลยนะครับว่าเราเนี่ยไม่ได้รีวิวการ์ตูนของค่ายนี้มานานมากๆนะฮะ เพราะว่า ไม่ค่อยมีอะไรที่ผมโดนใจหรือว่าอ่านในค่ายนี้สักเท่าไหร่นะฮะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็พอจะมีอยู่บ้างการ์ตูนที่สนุกๆจากค่ายนี้นะครับ คนมองภาพเนี่ยก็อาจจะมองว่าบงกชคอมิกเนี่ยขายแต่การ์ตูนโชโจหรือว่าการ์ตูนผู้หญิงผู้หญิงอะไรแบบนี้นะ แต่ว่าวันนี้เราก็จะมาแนะนำการ์ตูน ที่ไม่ใช่ผู้หญิงนะครับ อย่าลืมว่าบงกชเนี่ยเขาไม่ได้ทำ การ์ตูนแนวรักๆใคร่ๆอย่างเดียวนะฮะ เขาก็จะทำการ์ตูนแนวแฟนตาซีอย่าง Fate Stay Night นะฮะที่ทุกคนรู้จักกันดีนะฮะหรือว่าบางคนอาจจะยังไม่รู้จักก็แล้วแต่นะฮะ แต่ว่ามันเป็นเรื่องดังมากๆเรื่องหนึ่งของค่ายนี้นะครับ หรือว่า สืบสยองศพอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะที่ เป็นซีรีส์เนี่ยมันก็เป็นแนวสยองขวัญที่ค่ายนี้ทำออกมานะครับ ซึ่งใน2เรื่องนี้ผมอ่านแค่ Fate Stay Night ไปนะ แล้วก็จะมีอีกเรื่องนึงนะครับที่จะมาแนะนำในวันนี้นะฮะก็คือ Terra Formars นะครับ Terra Formars เนี่ยเขาก็จะแต่งโดย ยูนะฮะเขามีชื่อว่ายูซาสุกะนะครับแล้วก็วาดภาพประกอบโดยเคนอิจิทาจิบานะนะครับ ซึ่ง สองคนนี้เขาก็ผลิตผลงานที่ชื่อว่า Terra Formars ออกมานะครับซึ่ง Terra Formars เนี่ยเป็นผลงานตีพิมพ์นะครับใน Weekly Young Jump ของชูเอชะ แล้วก็ ชื่อไทยๆนะฮะก็จะชื่อว่าภารกิจล้างนรกนั่นเองนะฮะ เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะฮะ ก็ถ้าใครชอบแนวไซไฟ ปนสยองขวัญอย่างเอเลี่ยนนะฮะหรือว่าอพอลโล 11 อะไรแบบนี้นะครับก็อาจจะชอบเรื่องนี้นะ เป็นแนวแอคชั่นไซไฟวิทยาศาสตร์นะคะอาจจะ โมโมบ้างตามสไตล์การ์ตูนนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวนะครับที่กล่าวถึงในยุคคริสตศตวรรษที่ 21 นะฮะ บนโลกมนุษย์นั้นเนี่ยกำลังประสบปัญหาจำนวนประชากรล้นโลกนะครับเหล่านักวิทยาศาสตร์ จึงริเริ่มภารกิจแปลงพื้นสภาพดาวอังคารให้มนุษย์ อาศัยได้นะฮะในชื่อภารกิจว่า Terraforming นะฮะแต่ว่าภายใต้การนำของยูนาซานะครับโดยการแบบว่า ส่งพืชจำนวนมากนะครับมอสแมลงสาบไปทำหน้าที่ในการเปลี่ยนแปลงสภาพ ดาวอังคารนะฮะ เพื่อที่จะย้ายไปอยู่นั่นเองนะครับเพราะว่าถ้าอิงตามเรื่องจริงเนี่ยเขาก็จะเห็นว่า ดาวอังคารเนี่ยพอจะมีน้ำมีอะไรที่คนคิดว่าน่าจะไปอยู่ได้น่าจะสานต่อจินตนาการมาจากตรงนั้นนะครับ ก็ผ่านไป500ปีนะฮะ หลังจากภารกิจนั้นนะครับทางยูนาซาก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่6คนไปดูความคืบหน้าของโครงการนี้ด้วยการส่งยานบัค1ไปนะฮะแต่ว่า เจ้าหน้าที่เหล่านั้นนะฮะกลับโดนทำร้ายและสังหารโดยเจ้าสิ่งมีชีวิตแปลกประหลาดนะครับที่มีร่างกายแข็งแรงนะครับ ลักษณะเนี่ยคล้ายมนุษย์มากๆนะฮะมีความว่องไวคล่องแคล่วอย่างมากนะครับ ตอนหลังเนี่ยเขาก็เลยมารู้ว่าความจริงแล้วพวกมันก็คือ Terra Formars นะฮะ หรือก็คือแมลงสาบที่ถูกส่งไปก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนหน้านี้500ปีเนี่ยเขาพัฒนา วิวัฒนาการนะฮะ กลายเป็นแมลงสาบตัวใหญ่นะครับมีสองขามีแขนเหมือนมนุษย์นะฮะแต่ว่า ผิวสีหรือว่าหัวเนี่ยก็เหมือนแมลงสาบเหมือนเดิมนะครับเขาก็ รู้แล้วว่าสิ่งอันตรายต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดจาก เจ้าตัวแมลงสาบนี้นะครับก็เลยส่ง ทีมงานยูนาซาหลายๆประเทศเข้าไปนะฮะตรวจสอบดูว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะฮะมันก็จะมีทั้งคนที่แอบแฝง ภารกิจลับ ที่ไปสอดส่องประเทศต่างๆนะครับหรือว่า ไปทำตัวมีปัญหาที่นู่นนะฮะกับบางส่วนที่ถูกส่งไปเพื่อสำรวจจริงๆนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้น กันแน่นะครับเพื่อด้วยจุดมุ่งหมายหลายๆจุดมุ่งหมายหลายๆคนหลายๆประเทศนะฮะเขาก็ ส่งคนพวกนี้ขึ้นไปบนดาวอังคารเพื่อไปตรวจสอบ เรื่องแมลงสาบนะฮะ พอขึ้นไปถึงเนี่ย เขาก็รู้สึกได้เลยนะครับว่าตัวแมลงสาบเนี่ยมันมีวิวัฒนาการที่ทำให้ สู้ไม่ได้นะฮะทำให้เป็นอันตรายต่อมนุษย์มากๆนะครับก็เลยต้องหาทางแก้ไขโดยด่วนนะครับเรื่องราวย่อๆเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ ทีเนี้ย นอกจากการส่งไปแล้วเนี่ยส่งไปธรรมดาการจะไปสู้กับ Terra Formars ด้วยมือเปล่าเหมือนใครบางคนที่ผมขึ้นภาพเนี่ย มันอาจจะยากนิดนึงนะครับเขาก็เลย ส่งคนที่ถูกฉีดสารอะไรบางอย่างนะครับ ทุกคนที่ถูกส่งไปเนี่ยจะถูกฉีดสารอะไรบางอย่างเข้าไป แล้วสามารถใช้พลังพิเศษที่เกี่ยวกับ แมลงสัตว์กัดต่อยต่างๆได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ต่อหัวเสืออะไรแบบนี้นะครับ หรือว่าริ้นนิทรานะครับ หรือว่า อะไรต่างๆเนี่ยที่เป็นเกี่ยวกับแมลงเนี่ย ทุกคนเนี่ยก็จะถูกฝังชิป บางคนก็ถือโอกาสที่แบบยากจนไม่มีเงินเนี่ยเข้าร่วมโครงการนี้ เขาบอกว่าอาจจะไม่ได้กลับมานะสนใจจะไปโครงการนี้หรือเปล่าแลกกับเงินแลกกับการดูแล พี่พ้องน้องพี่อะไรแบบนี้เขาก็เลยขึ้นไปบนดาวอังคารกันนะฮะ ก็ทุกคนก็จะมีพลังแปลกๆสำหรับต่อกรกับ Terra Formars อยู่นะฮะ ทำให้ ความมันตรงเนี้ยเกิดขึ้นจากคนพวกนี้แหละครับ เพราะว่าเขามีพลังพิเศษติดอยู่กับตัว แล้วก็สามารถต่อกรกับแมลงสาบได้ โดยที่แมลงสาบเนี่ย ปกติจะไม่มีใครสู้ได้ แต่พอเจอพวกนี้ไปเนี่ยก็อาจจะเริ่มหวั่นๆกันบ้างนะครับ เรื่องราวโดยรวมก็ประมาณนี้นะ มีเหมือนแบบชาวคนไทยอะไรเงี้ย ในเนื้อเรื่องด้วยนะที่ถูกส่งขึ้นไปนะฮะ ก็ คอยติดตามกันได้กับ Terra Formars นะฮะ ถ้าเกิดว่าใครชอบแนวแอคชั่นบู๊เนี่ยผมบอกเลยว่ามันแน่ๆนะฮะ แต่ว่า มันจะติดความโม้เวอร์วัง เกี่ยวกับพลังอะไรพวกนี้มากไปนิดนึงนะฮะ อาจจะดูเวอร์ๆหน่อย แต่ว่า คุณก็รู้ใช่ไหม มันมีอะไรที่เวอร์กว่าเรื่องนี้เยอะนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Prince of Tennis ฮันมะบากิผู้สู้กับแมลงสาบได้ ด้วยมือเปล่านะฮะ ก็ ชนะพ่อด้วยการล้มโต๊ะด้วยนะ อันนี้ก็สนใจก็ไปหาซื้อหรือหาอ่านกันได้นะฮะกับค่ายบงกชคอมิกนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Memory Dream Fun ด้วยนะครับ สวัสดีครับ